ผมเนาะสวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ วันนี้ เราเดินทางมาตามแนวทางปู่ จอมปลวกเนาะ จอมปลวกคล้ายปู่เสเนาะ งวดที่ผ่านมา ก็041เนาะ3ตัวแตกแล้วก็46ครับ เนาะวันนี้จะทำพิธีขอโชคได้พี่น้องเด้อ คนลังไหลเข้ามาบ่ขาดสาย ล้นทะลักเข้ามา เนาะบรรยากาศ เพื่อจะมารอขอโชคนำกัน เนาะสำหรับวันนี้ จะมีพิธีการแบบใด อย่าพลาดครับผมเนาะ รอติดตามไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้าเพิ่นมาบ่ายนี่ล่ะ
เอา
บ่าย 3จ้ะ
ป๊าด
เพิ่นไปประชุมอยู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่14เฮานี่ล่ะ
สายบุญแน่นแล้วพี่น้อง
แม่นสายบุญกำลังลังมาแม่จ้า
แต่ว่าเวลาเคลื่อนได้บานพี่น้อง
ก็เพิ่นก็ว่าจุดเวลาเดิมมันมาจังซี่เฮาก็ต้องท่าเพิ่น
โอ้โอ้ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้แสดงว่าอัน114น่ะจุดเวลาบ่าย 3
แม่นมันจุดเวลาบ่าย 3แต่ว่าเพิ่นเลยว่าเอาเวลาเดิม
โอ้เวลาเดิม
แต่ว่าจ้า เพิ่นว่าเอาเวลาเดิม เฮาก็ท่าเพิ่นอยู่นี่ท่าพี่น้องญาติธรรมหยังมาหลายคนมาหลายต่างจังหวัดก็มาหลายเฮาจะซอยกันนี่ล่ะหาเที่ยเพิ่นปล่อยเพิ่นอันมาให้เฮาอันนั้นมาโปรดมาผายเฮาอีกป้าดโทษสนองว่าพี่น้องเฮามาหลายคักคือหยังนี่
ไอ้แห้งหวัดดีจ้า
เพราะว่า
ป้าเพิ่นละผู้ดีปุยลุยนะมาเบิ่งตัวจริงกันนะผู้นี้
มาเสาเพิ่นติ
อ๋อ
แม่น นั่นล่ะคือกันเอาตามสบายนะจ้าจ้าสวัสดี
เอาครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือบรรยากาศครับ
บรรยากาศไปทางไหน
นี่แหละตัวจริง FC นะเนี่ยจะได้มาฮอดผู้จัก FC หลาย FC ผู้จักหลาย
เอานี่คือ
ไปเข้าไปหาตัวมัน
เอาพี่น้องบรรยากาศครับผมเนาะสำหรับวันนี้ ก็ติดตามเนาะ
ให้ว่าสายบุญแน่น
โอ้แน่นเอียดเลยพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศครับ พี่น้องเนาะ นี่คือ บรรยากาศล่าสุดของ การมา ขอโชค เนาะกับ จอมปลวกปู่เสครับผมเนาะเอา มาลุ้นนับกันว่า3ตัวนี้ จะแตกอีกไหมสำหรับงวดนี้ เนาะ เอา เนาะบรรยากาศครับผม นี่คือจอมปลวกเนาะ เห็นไหม เอาบรรยากาศครับ เอา พี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศครับผมเนาะ โอ้คนเยอะคนเยอะ เนาะ พี่น้อง คนละ1ไลค์ 1แชร์ เนาะกดติดตามครับผมเนาะนี่คือบรรยากาศล่าสุด เนาะคน จะมารอ ขอโชคนำกันเนาะจะมีพิธีการจุด ธูป เสี่ยงทายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ตัวเลข ของเจ้าของที่ เนาะ ทะเบียนรถว่าหัน041 3ตัวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าทะเบียนรถอีกคันหนึ่งที่ยังไม่ ได้ออก เนาะ ก็คือ 8567ครับเนาะ8567คือทะเบียนรถที่ยังไม่ออก เด้อพี่น้องเด้อที่เขาเจ้าหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว เนาะ นี่คนหมด อำเภอพี่น้องมาโฮมอยู่นี่หมดเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ออกดังนะพี่น้องเด้ออยู่ หนองบัวลำภูครับผมเนาะอยู่อำเภอนากลาง เนาะปกคอ อยู่อำเภอนากลางครับ เนาะ พระเจ้าได้โชคพี่น้องเนาะได้ถือฮอดรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมา รางวัลที่หนึ่ง2ใบ แล้วก็เลข3ตัว041แล้วก็46ครับผม ได้ทั้งบนทั้งล่างได้ทั้งโตกลับโตตรงพี่น้อง เนาะเอาวันนี้มื้อนี้ กำหนดปล่อยเพิ่น เนาะอย่าพลาด ห้ามมารอติดตามนำกันแต่ว่าทะเบียนรถที่ยังไม่ได้ ยังไม่ออกอีกคันหนึ่งของเจ้าของที่ได้พี่น้องเด้อ8567ครับ เนาะพระเจ้าก็บ่มีขายแล้วล่ะแถวนี้ก็ได้ เนาะ
เอาสาธุสาธุเอาง่ายออกตัวครับ
โอ้ โอ้เยอะแล้ว เยอะก็ต้องย้ายออกพี่น้องเขาเจ้ามา เนาะบรรยากาศ เต็มเลย คนเต็มไปเลย คนเต็มเลยเอายังไงก็รอรุ้นบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะ สำหรับ ตัวเลข ถูกด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าใครรอได้ก็รอ เนาะเดี๋ยวทางช่องเจ้าจะลงคลิปให้ดู เนาะสำหรับเลขธูปด้วยพี่น้องเด้อ เอาแต่ว่าที่สำคัญเนาะตัวเลข8567เอามาบูชากันพี่น้องเนาะ คุณ คนว่าถวาย ทุกมุมมองพี่น้องเนาะ โอ้เอาจังไรก็ตั้งรอ ตัวเลข ธูปนำกัน
เอาน้ำชิดๆใส่เด้อพี่น้องน้ำมันเอาน้ำเอาไหวละ
บรรยากาศครับบรรยากาศ เดี๋ยวดินแน่นทะลักเลย เนาะคนพี่น้องคนหลายคนหลาย บรรยากาศครับ คนเยอะคนเยอะครับผมใครๆก็รอ ใครๆก็อยากมีโชค โอ้พี่น้อง เอา เป็นไงก็รอลุ้นไปด้วยกันเนาะสำหรับ ตัวเลข ธูปครับผมเนาะที่เพิ่นจะทำพิธี บวงสรวงแล้วก็จะจุดขอโชค งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมนี้อย่าพลาด เด็ดขาดครับ อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะ จะทำพิธีโดยคนที่จุดงวดที่ผ่านมา ได้ 114เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เนาะ อย่าพลาดครับผมเนาะเดี๋ยวรอ รับชมแล้วแบบตัวเลขแนวทางเดี๋ยวจะขึ้นให้เห็นขึ้นให้ดู อีกครั้งหนึ่ง
6776ก็ไปตรงกันกับทะเบียนรถเพิ่น รถคุณแม่เพิ่น
ตัวไหน
65กับมหาเฮงอัดหนักแล้วเด้
ตัวไหนล่ะ
มหาเฮงอยู่ทางนี้คุณ
ตัวไหนตัวไหนพ่อตัวไหน
เห็นอยู่ในคลิป
อ้าวตัวเล็กเป็นไงบ้างลูกโอ้โห
จับแล้ว
เหรอ
เออ
กินกัน
เห็นอยู่ในคลิป
รอมาเหรอพ่อ
เออรอก็ได้คลิปอีก
เอาพี่น้องเนาะบรรยากาศครับ
รอตัวใหญ่พ่อ
มักตัวได้กับพ่อตัวเดียวให้เอฟซีด้วยเนี่ยเพิ่นกำลังรับชมอยู่น่ะ
โอ้
เออ
ฮะ
50
50
50
ขายเลยอยู่บ้าน
ทุ่มมัดมีป่ะพ่อ
เอ้า เมื่อพ่อได้มาแต่ไสที่บ่มีขาย
ได้น้ำ
มหาเฮง
มาแห้งเดียว
ที่ แถวนี้บ่มีขายแล้ว
โอ้ยอยู่ดีเขาบ่ขายปิดเลย
ป้าโธ่ พี่น้องเอ้ย 50 ว่าซั่น
50เกลี้ยงเบิดแล้วเอาน้ำมหาเฮงเนาะ
ก็ได้น้ำหมาแห้งครับ
ให้มันมาเพลงไหนอีพ่อทั้งคุณ
ก็ได้น้ำทองล่ะ
เพลงไหนอีพ่อ 50คือเก่าอีก
เออ เออ
อากาศนะครับ มักหลาย50 67
อ๋อ
เอาน้ำมหาเฮงเนาะว่า
อืม
ระวังรถด้วยนะ
บรรยากาศครับผม
คอยซื้อแต่ละจุดประสงค์อะ เลขแล้วนะ
บรรยากาศครับผม บรรยากาศเนาะ จุดธูปจุดเทียนวันนี้เนาะ ต่างคนต่างขอเด้อเพื่อนเด้อ ขอต่างประเทศแน่ ไทยแน่เนาะ แต่ว่าจะทำพิธีขอสามตัวแน่นอน เอา รอติดตามนำกันละพี่น้องเนาะ รอติดตามไปเนาะ
ถามว่าแม่มันไป ไปถาม ซิวๆ มันมา ชิวๆ
จ้า จ้า ปู่มันใส่มาเลขลาว
ขอให้เฮงๆ ปังๆ ครับผม